สวัสดีครับผมเองครับ ผมเองนั่นแหละผมจะมาเล่นเกม โอ Overlord ได้ Overlord ไอ้เหี้ยกูกูสาคิดตั้งนานนะไอ้เหี้ยว่ามันจะโอ Overlord โอเวอร์ไอ้เหี้ยนั่นแหละ Overlord แล้วครับแล้วก็ เออผมก็ลงมาภาษาไทยมาแล้วแต่ไม่ได้หรอกผมไม่ได้แตะเล่นเลยส่วนแต่แต่แต่ไม่แตะเล่นเลย ก็เรามาเล่นดูก่อน เออมาสร้างกันตัวเฮ้ยมีสร้างชื่อด้วยเยส เยสมีธงด้วยว่ะนั่นก็ สักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับ โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นชื่อ เออเราจะเป็นหล่อใช่ไหมเออ <laughs> ไอ้เหี้ยเลยทุกเกชื่อนี้ทุกเกละอิ่มหนึ่ง <laughs> เราจะอะไรดี เราคนหน้าตาดี นี่ นี่ดีกว่า นี่อิ่มหนึ่ง ผมทำให้คนรอดแน่นอน จะรอดหรือไม่รอดก็นั่นแหละโอ้ยมีการปรับด้วย นี่เลย มา จักรวรรดิอิ่ม จักรวรรดิไบเซนไทน์ไม่เอา จักรวรรดิอิ่มด้วยอิ่มหนึ่ง เออ แหลกแหลกแหลกเอา ข้อความ เออ
เงื่อนไขชนะการครบครัมสามเมื่อภาษาคนหาและเมื่อพร้อมแล้วก็กดเอาสิทธิ์ต่อผู้ภาคไปฟุก ผู้ว่าไปบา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 แค่
ต้องเก่ง เฮ้ย ดินแดนก็ใหญ่ดีนี่พวกมึงอ่ะ โอ้ นี่ไง นี่ใคร เออ เออไอ้เหี้ยยาวยาวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้อ้วนกับไอ้ โจร โอเค อ้วนกับไอ้โจร อันนี้คืออะไร อันนี้ ไอ้เหี้ยโจร อันนี้อะไร เออบอกบอกบอก
กดรีโฟสิงโฟแซนคุณจะมาจับตัวใจ
เค เอ พี พี อ่ะกลับไปที่เดิมเราอันนี้แคมป์เราใช่ป่ะ อ๋อ นี่ไง นี่คืออะไร มันไม่มีไม้ให้เหรอ หรือเนี่ยนี่คือไม้อยู่แล้ว งั้นเราก็ต้องตัดไม้ก่อน ต้องสร้างไม้จาก เอ่อ แถวตรง นี้ โอเค เราจะปานกลาง เอาสูงดิ มาช่วยทำกันหน่อยเร็ว เฮ้ย ช่วยทำหน่อย โอ้ เกม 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 โอ้ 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 แล้วครับ ปุ๊บปั๊บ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  เสร็จไหมเสร็จไหม อ่า เสร็จช้าช้าช้าอ่า ต่อไปคลิปวิดีโออาจจะน่าเบื่อสักหน่อย ผมเลยต้องตัดอันดีๆให้ผู้คนชมดู ผมทะเลาะกับบอทมากขึ้น โอเคเดี๋ยวชมทุกท่านชมไปดูกันเรียบร้อยเลยครับผม ไม่ต้องห่วงมันสนุกแน่นอน โอ้ทะเลาะกับบอทตลอดนะครับผมเอาไปเจอกันครับ แค่นี้แหละเข้าใจไหม เราจะเอ่ออันนี้อ๋อปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออตรงนี้ ใช่ป่ะ อ่ะโอ้ โอ้พระเจ้าหาอาหารเอานี่ไงนี่ไงตรงไหนเบอร์รี่วะ ไอ้ตรงนี้เป็นเบอร์รี่ แต่เราต้องการเบอร์รี่เหมือนกันนะ กุ้มใจแล้วอะอ่ะตรงนี้ก็ได้อะตรงนี้ใกล้ๆกัน อ่าเพราะอันนี้ไงพอดีแล้วไงแต่เราต้องมีการป้องกันด้วยไงไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อแบบไอ้เผื่อพวกไอ้ที่ไปโจมาเนี่ยอันนี้มีโจแล้วไงต้องป้องกันตัวนี้ไว้ เราป้องกันตัวนี้ก่อน เราต้องคิดก่อน เราต้องคิดก่อนว่าจากนี้เราต้องป้องกันด้วยไงถ้าป้องกันนี้ปั๊บมันจะมีแบบนี้ปึ๊บป้องกันนี้ไว้ป้องกันนี้ไม่ต้องป้องอะไรเราป้องกันตรงนี้ไว้ ปุ๊บเห็นไหมมันได้เลยเพราะมันมันออกมาไม่ได้
ข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านกูไม่จะเซ็นในสัตว์ข้าเพียงต้องการปกป้องสิทธิและเกียรติของข้าจะพูดที่จะทำอะไรนะล่าไอ้ทำลายเออข้ามับให้หวังว่ารันจะไม่ตัดสินข้าเขาจับเขาลู่เล็กคำใส่ลายที่บางคนมาบาบารุมหน้าโม
เออนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกมึงอะกูไม่อะไรมึงหรอกมึงจะทำแล้วทำไปเถอะกูไม่ทำอะไรมึงหรอกอ้าวพี่เป็นคนไร้บ้านด้วยเหรอชิบหายละอะไรอย่างละคนก่อนแล้วกันอันเนี้ยเฮ้ยเร็วๆเลยดิเฮ้ยเดี๋ยวกูสร้างบ้านให้พวกมึงรอก่อนดิไม้ไม่มีนะเฮ้ยเดี๋ยวฝนตกชิบหายอีกเออลืมเก็บที่เก็บเสบียงเลยหลุมเลื่อยไม้อันนี้อะไรค่ายเคต้องมีที่เก็บเสบียงหน่อยเร็วๆหน่อยเฮ้ยเออที่เก็บเสบียงอยู่ไหนนี่ไงครอบครัว ร้องขอพื้นที่ตลาดไอ้ <laughs> มึงอยากได้ตลาดแล้วเหรอบ้านมึงยังไม่เสร็จอะไรเลยมึงจะร้องขอตลาดมึงดูไม้ดิไม้เหลือเท่าไหร่เนี่ยไม้มันเหลือแค่ไม้แบบรูปเนี่ยเหลือแค่นิดเดียวเองตลาดจะมีเหรอไม่มีไม้เนี่ยเอาเดี๋ยวเพิ่มคนไปให้อ่ะจะได้มีไม้เนี่ยแล้วต้องมีการเดี๋ยวตลาดเดี๋ยวค่อยมีก็ได้อยู่จะมีตลาดเหรอเรื่องดิโถรีบไปไหนเออตลาดอยู่ไหนวะ มึงก็สร้างตลาดอยู่ดีเอาหนึ่งไงตลาด เราต้องการเขาอยากได้ตลาดนัดวะ อ่ะฮะ โอ้โหไอ้เหี้ยยุงเอา อันนี้ตลาดนัดไม่ใช่เหรออันนี้ตลาด ยังไงวะ อ่ะตลาดแค่นี้พอ อ่ะมึงจะเอาอะไรนะขนาดตลาดน่ะ เออแค่นี้แหละตลาดอ่ะเออ บ้านมึงต้องการเด็กไหนไหนบ้านวะ กูไม่เคย <laughs> เล่นหมาไม่เล่นทุกเกมไม่เคยศึกษาต้องศึกษามึงแล้วบ้างเนี่ย อ่ะใกล้ๆก่อนไหนเฮีย อยู่ใกล้มันดี <laughs> อ่าสร้างก่อนสร้างไว้ก่อนอยู่ใกล้มันดี ตัดไม้เร็วๆแล้วก็มาสร้างตรงนี้เร็วดิสูงมากเลยเฮ้ยสร้างเร็วๆหน่อยเฮ้ยกูกูเป็นคนได้ด้วยเว้ย เฮ้ยสร้างเร็วๆหน่อยเฮ้ยพวกมึง หาอะไรหมาฮะเตะเขาหักเลยมึง สร้างเร็วๆไหนเดี๋ยวขอดูหลุมหน่อย ตกไปกูหล่นได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูแม่งไอ้เหี้ยอภินิหารจริงๆเลยกูอะ เราเล่นหน่อยเฮ้ย อย่าบ่นกันเยอะนี่คืออะไรไม่มีที่อยู่เออรอแป๊บหนึ่งเออเดี๋ยวกูสร้างบ้านให้สัตว์เดี๋ยวกูสร้างบ้านให้เลยอ่ะมึงรอกูแป๊บอ่ะเดี๋ยวกูสร้างให้เลยชิบหายเออ เออไม่มีไม้เออรอก่อน ไม้ไหมมีมึงรอก่อนมึงรอก่อนมึงรอก่อนมึงสร้างไวๆดิแล้วมึงเป็น อันนี้เดี๋ยวค่อยดิเฮ้ยตามก่อน ตามก่อน อันนู่นต้องสูงก่อนดิอันนั้นน่ะ ต้องการไม้นะเฮ้ยสร้างให้เสร็จดิ ไอ้เหี้ยเด็กตามก่อนเอานั้นก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันกดส้นตีนอยู่ใช่ไหมเนี่ย นู่นก่อน อาชิบหายแล้วฝนตก เฮ้ยอันนี้ก็เด้ไม้มีแกละโอ้โหตั้งเยอะตั้งแยะไอ้สัตว์สร้างบ้านได้นะเออสร้างเดี๋ยวกูสร้างที่นอนให้มึง อ่า ไอ้ยึดแม่ สัตว์บ่นนักไม่มีบ้านจะอยู่ เอาแปดสิบแปดสิบแล้วไอ้เหี้ยคนไร้บ้านมึงรอก่อนดิมึงอยากไร้บ้านอีกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกูถ้ามันมีไม่ต้องแทงแม่งเลยนะ เมษาแล้วหรอมึง ไวจังหวะเกมเกมคาบเกมคาบ สร้างนี่ก่อนคาบ เอาไปสร้างบ้านซะแล้วสัตว์ ไปสร้างบ้านซะแล้ว ไอ้เหี้ยมึงอยากจะได้บ้านขนาดนั้นเลยเหรอมึงไม่คิดว่าไม้มันจะพอหรือไง เออพอดีไอ้เหี้ยจักรวรรดิจักรวรรดิกูแม่งล่มสลายแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ย มีการเติมเกมไหม ให้กูได้ วี พี สักรอบหนึ่งในไอ้สัตว์ เร็วๆดิ โอ้มึงสร้างเหี้ยมึงจะสร้างบ้านก่อนดิเกอ เออนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไอ้กูรอละเออเสร็จเสร็จเสร็จ เออเออแหละ เดี๋ยวมึงก็สร้างบ้านกันเลยเออนั่นแหละเออแหละ อีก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  เออเอาไปสร้างบ้านไปสร้างบ้านไปเอาสร้างบ้านไป เออมึงมีบ้านอยู่กันแล้วพวกมึงพวกมึงมีบ้านอยู่กันแล้วไอ้เหี้ยมึงรถอยู่อะไรสัตว์คนไร้บ้านคนละเออมึงรอก่อนได้ไหม กูกำลังสร้างบ้านอะไรอยู่มึงรอแป๊บนึงเออเก็บของก่อนเออเก็บของก่อนเออได้เออได้ ไอ้เหี้ยดีขึ้นเห็นไหมไหนมันต้องมีบ้านเลย <laughs> สร้างเร็วสร้างเร็วสร้างเร็ว ปลูกไม้คนหนึ่ง เก็บของสักอย่างเก็บของก่อนเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออเออไอ้เหี้ยรู้นั่นแหละ สร้างบ้าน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  เออเออนี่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 พวกมึงจะได้มีความสุขกันนะฮะ เดี๋ยวกูสร้างบ้านที่หลังเดี๋ยวมึงมึงสร้างตรงนี้ให้ก่อน เออนี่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 โจรมากูต่อยอ่ะ สร้างเสร็จมานี่นี่ไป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 ทำบ้านไปทำบ้านพวกมึงจะได้มีบ้านอยู่กันจะต้องมาโวยวายบ้านกู ไปไปไปสร้างบ้านไปไปสร้างบ้านไปพวกมึงจะต้องโวยวายบ้านกูไปสร้างบ้านไปเออไปสร้างบ้านเออสร้างบ้านสร้างบ้าน โจรบุกนี้กูไม่เอานะกูรีเกมแล้วกูไปศึกษาใหม่นะ เอา มีตั้งกี่คนแล้วเนี่ยสิบห้าคนแล้วไอ้เหี้ยมันมึงปั๊มมาจากไหนเนี่ย เอา หนึ่งเป็นสิบหกคนเอาไอ้เหี้ยคนชอบกูแล้วไอ้สัตว์กูเก่งเห็นไหม <laughs> เฮ้ยโจรมึงมานะถ้ามึงมานะถ้ากูลุกถ้ามันมีมันมีอะไรสักอย่างนะมึงระวังกูไว้โจรมึงรอกูแป๊บหนึ่งถ้ามึงมาขโมยของกูอีกรอบหนึ่ง
เอาความอะไร ของกำ ของกำลังอาสาสมัครที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งสำคัญยิ่งต่อการอยู่รอดของการตัด ทำถิ่นฐานได้โชคดีที่มีการส่งอาวุธมาถึงและตอนนี้เราจะสามารถสร้างกลุ่มอาสาสมัครกลุ่มแรกเพื่อรับใช้โอ้โห
ไหน นี่เหรอโอ้โห มีด้วยเว้ย มึงคิดว่ากูจะมีหรือไง อาวงอาวุธเนี่ยไม่มีการตีลงตีเหล็กอ่ะ คนเก็บเบอร์รี่ต้องมีวะเราต้องมีแต่เบอร์รี่ไว้ก่อน โทษมันมีน้อยอ่ะมันไม่ปั๊มลูกกันเลยอะอะไรวะ เนี่ยนับก่อนนะอ่ะ อันนึงอันนี้ไม่มีไม่มีอ่ะหนึ่งคนแล้วอันนี้อันนี้อันนี้เอาออกมาได้ มันเป็นพ่อค้าตลาด ไม่มีใคร นับหนึ่งสอง สาม สามแล้วสามแล้ว สี่ ที่เหลือหายไปไหนเหลือสิบสี่เนี่ยเหลือสี่คนในที่ทำงานอีกสิบอีกสิบเอ็ดคนมันหายไปไหน มึงไปตายที่ไหน ฮะมึงไปตายที่ไหน สิบเอ็ดคนมันหายไปไหน มึงโปกหัว มึงมีกี่คนในในบ้านตรงเนี่ยคนระดับหนึ่งสิบผู้ชายสิบคนหญิงห้าเออไอ้ห้าผู้หญิงห้าคนตัดออกไปเลยสิบสิบสี่ลบห้าเหลือเก้าเหลือเก้าคนใช่ไหมเอาคนทำงานทำงานไปปั๊บอ่าเหลือห้าคนที่ห้าคนหายไปไหนอ่าอันนี้กูงงคุยไอ้ห้าคนหายไปไหน ในมือกูเนี่ยห้าคนหายไปไหนมึงมันหายไปไหนห้าคนเนี่ยเออเดี๋ยวผู้หญิงเออเนี่ยผู้หญิงนักล่ากำลังกลับบ้านนี่อะไร คนงานก่อสร้างเฮ้ย โกดัง <laughs> กูขอคนเดียว อ่าไอ้สุอ่ะ พอเบอร์รี่มึงอะ เฮ้ย ครอบครัวใหม่เริ่มย้ายเข้ามากว่าจะมาได้คนเดียวเองไม่พาสักเจ็ดแปดคนไว้สัตว์เฮ้ยสิบเจ็ดแล้ว กว่าจะมากัน กูปวดหัวชิบหาย กองกำลังพลพลเรือนหอกเออเอามากันตรงนี้ ไหนดูดิ มากันไหม ไหน เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เย็ดเค เย็ด เย็ดเค เฮ้ย ไอ้เหี้ยโคตรเท่ เอาเหี้ยไปกลับบ้าน
Keep falling back. Hold your ground.
ไปทำงาน เอา ของหายหมดเลยอ่ะ ไปไปทำงานไป เดี๋ยวโจรมาแล้วก็เรียกพวกมึงมากัน ทำงานทำงานไป เดินมาแล้ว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  เอาขุดขุด อ๋อคนเดียวนี่คือมึงมาทำสามคนเลยเหรอ กูว่าทำไมคนมันหายไปไหนมึงมาทำกันสามคนเลย แค่ทำคนเดียวสามคนทำไมหนึ่งคนคือเป็นครอบครัวอ่ะมันทึกอะไรนะ โอ้โหช่างแกะสลักหินเอาเฮียนะสงสารไว้สัตว์ เอาแกะไว้ก่อนเลยก่อน ขอโทษนะครับขอโทษครับ ทำงานก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมจะทำทหารอีกไม่ต้องห่วงหรอก <laughs> อ่าหมู่บ้านเราก็ โอเค แล้วคนไปตัดต้น ตัดไม้ก่อนไปไม้เราจะหมดแล้ว ตัดไอ้สัตว์มาช่วยมาช่วยก่อน ใครขโมยเบอร์รี่กูไป สร้างเร็วสร้างเร็ว ขยายบ้านพวกจะได้บ้านอยู่กัน หมอให้มาขยายบ้านไอ้สัตว์ สถานที่บรรจุสินค้า สถานที่บรรจุสินค้าใช่เราอยากจะได้ม้าวะมันต้องใช้ตังค์ในการซื้อวะสั่งลาสั่งล่อตัวใหม่ มามันต้องใช้ตังค์วะแต่ไม่มีใครมาให้ โอ้ โหยากชิบหายเลย โอเคท่านผู้ชมก็น่าจะแค่นี้ก่อนแล้วกันว่าก็ เหมือนหัวชิบหายเลยกับเกม Overlord <laughs> ก็ไว้เจอกันไปครับคุณบายเดี๋ยวก็ไป ดูคนอื่นเขาเล่นกันว่าเขาเล่นกันยังไงครับเอาไว้เจอกันไหมครับคุณบาย ปวดหัวชิบหายเลยเกมหาอะไรไม่รู้โอ้โหคนแม่งโง่ สร้างบ้านไปเสร็จมามีการกด dislike กูด้วยเหี้ย โคตรเหี้ยเลย